ผมเคยตั้งใจใฝ่ฝัน อา อาจจะคิดถึงวันข้างหน้า เคยมั่นใจในวันเวลา อาจอะไรไม่ดังตั้งใจ
คงจะเคยคาดเดาเหตุการณ์ อาจจะฝันให้เป็นเรื่องเก่า อาจจะเคยโชคดีแต่ขอให้เรา อย่าไปเมาว่ามันจะเหมือนเช่นเดิม
วันนั้น ที่เคยฝันกันวันนี้ วันนี้ อาจจะผิดหวังก็ได้ แต่ขอ ให้เราฝันกันต่อไป วันไหน สักวันความฝันนั้นคงเป็นจริง ตัวเองต้องใจ แค่หวังสักวันหมดกำลังใจ อีกเท่าไรสิ่งที่เคยหวังจะเป็นจริง วันนั้น ที่เคยฝันกันวันนี้ วันนี้ อาจจะผิดหวังก็ได้ แต่ขอ ให้เราฝันกันต่อไป วันไหน สักวันความฝันมันคงเป็นจริง เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พี่อาร์เธอร์ก็มาคุยให้ฟังว่าจริงๆผมเกิดไม่ทันนะฉลุยฉลุยเรื่องแรก แต่ก็มาคุยให้ฟังว่าเป็นหนังอย่างนี้นะแล้วก็ให้แผ่นมาให้ผมดูผมก็ดูแล้วก็รู้สึกว่า ผมว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่มีความฝันเนี่ยเขาต้องการ แรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันอะไรสักอย่างนะฮะผมว่าผมก็รู้สึกเป็นเกียรติครับผมที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยครับผมผมผมเตรียมมุกมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เตรียมท่าเต้นที่ เซ็กซี่นิดหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหม เอ่อ
ทั้งหมดจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นิกกี้ก็จะรับบทเป็นเป็นโต้งเป็นโต้งเป็นโต้งอ่าเจสซี่นะเจสซี่
ครับเป็นป๋องครับผม
ค่ะ ส่วนเตยนะคะรับบทเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีฮาค่ะ
เขาอยู่กรุงเทพ
อ่ะกรุงเทพ
ทู พี เอ็ม เนี่ยเขาจะโชว์แบบเท่ๆ again and again and again นะครับ
อ๋อเท่ๆแล้วพออยู่ในกองถ่าย
แต่พอ เขา มาเล่นหนังอ่ะคือพี่แอมเขาอ่ะให้เขามาเสิร์ฟพิซซ่าไม่ได้พีอะไรเข้ามาก่อนเลยเขาเดินมาถึงปุ๊บกระโดดหมุนตัวปั๊บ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 
มาเล่นหนังเป็นไง อ่ะ เออ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย พูดจริงเขาคิดเอง
โทษนะไอ้ที่หมุนเกลียวเกลียวเกลียวเมื่อกี้
เขาทำจริงๆ
เขาทำจริงๆจริงเท็จแค่ไหนพิสูจน์กันได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะ
เขาทำจริงๆ
ใช่ครับ
คะ
ในโรงหนังฮะยังไม่ใช่ที่นี่ฮะ
อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนเต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้มาก แล้วก็ คือดูอ่ะคุ้มแน่นอนบินไปถ่ายที่เกาหลี แล้วก็ทุกคนทำการบ้านหนักมากค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากไปด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่เราสามคนตั้งใจมากๆครับเข้าวงการมาเจ็ดปีเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแบบภาคภูมิใจกับมาที่สุดแล้ว จริงผมพูดจริงพูดจริง เพราะว่าเราแบบซ้อมทุกอย่างพี่ซ้อมมีซ้อม acting มีซ้อมเต้นทุกอย่างครับเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ถ้าเกิดเรื่องนี้ทุกคนไม่ดูอีกนะผมกลับนครศรีธรรมราชแล้วจริง
สี่มิถุนายนนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อย่างที่บอกสี่มิถุนายนนี้นะครับ ก็ อย่าลืมติดตามดูกัน ผมว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่จะให้แรงบันดาลใจกับหลายๆคนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือว่าจะจะมีอายุหรือว่า จะมีอายุมากกว่าคนมีอายุ น่ะเข้าใจใช่ไหมฮะ เออ ก็สำหรับคนที่มีความฝันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ผมว่า ผมว่าเราทุกคนต้องการแรงบันดาลใจนะฮะไม่ว่ามาจะมาจากที่ไหนผมว่าจากหนังเรื่องนี้น่าจะได้หลายๆคนน่าจะได้รับแรงบันดาลใจไปอย่างเต็มที่ก็ขอให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานครับ
ฉลุยแตะขอบฟ้าครับ
<laughs> ก็จะคล้ายๆอันเก่านิดนึงซึ่งเกี่ยวกับการ
ครับ
ให้แรงบันดาลใจกับคน
ใช่เอาไปหาแรงบันดาลใจ
ครับผมก็เหมือนกับบอกว่า ป๋องกระโต้ง
ครับ
ไปหามาหาไอดอล
อ่า
ที่เป็นผมที่เกาหลีนะฮะก็เพื่อจะไปตามฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็น
ใช่ครับ เป็นไอดอลยุคนี้ต้องเป็นพี่นิชคุณคนเดียว เราก็เลยมาหาเขาที่เกาหลี ซึ่งตอนแรกก็จีบหญิงแข่งกันครับ
ใช
จีบหญิง่จีบใบเตยแต่ว่าแฟนใบเตยเนี่ยคือปออนนบ ปออนนบเนี่ยในเรื่องเล่นเป็นซุปตาเมืองไทยครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าหมดเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่า
เล่าหมดเลย เป็นตัวผมเองอะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่มีฉากหนึ่งที่อาจจะพลิก character นิดนึงก็ต้องลองดูกันไปนะครับ
ความลับบางอันนะ
ครับจริงๆตอนแรกคือผมก็ไม่รู้จักดาราไทยมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไปเจอกันแล้วก็ น้องๆต้องเรียกว่าน้องๆหรือเปล่าเนี่ย
น้องๆน้องๆน้อง
น้องๆเออเริ่มแก่แล้วน้องๆก็น้องๆก็ชวนเล่นชวนคุยดีครับสนุกสนานดีครับ
ตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
วันนี้เป็นวันที่เจอครั้งแรกครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
หน้าใกล้ๆกับผมนะครับ
พอกันครับพอกันรู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเต็มที่กับงานเพราะว่าผมก็เต็มที่กับงานเหมือนกันแล้วก็พอมาเข้าฉากด้วยกันแล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานกันไปไม่ได้เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนกับแบบว่า เออผมเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนเวลาเข้าฉากก็สนุกสนานกันดีครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉลุยแตะขอบฟ้าเพราะว่า ทุกคนที่มีความหวังเนี่ยมีความฝันเนี่ย ต้องการแรงบันดาลใจแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับทุกๆคนครับฝากด้วยครับสี่มิถุนายนนี้ครับ
ก็อย่างที่ก็ มันเป็นโปรเจกต์ที่ทางพี่อังเคิลเนี่ยคุยกับทาง ทรานส์ฟอร์เมชั่น ฟิล์ม นะครับที่จะนำเสนอตัวฉลุยตัวในโปรเจกต์ต่อมาก็คืออย่างที่เรารู้ครับออกไปแตะขอบฟ้านะครับแล้วก็มันมีหลายเรื่องราวแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้าง เขาเรียกอะไรทันสมัยนะครับแล้วก็เรายกตัวอย่างของ สิ่งที่วัยรุ่นอยากจะทำอยากจะเป็นนะครับแล้วก็เป็นเรายกเหตุการณ์หนึ่งของเกาหลีซึ่งแน่นอนอ่ะนิชคุณเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งของวัยรุ่นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการร่วมงานครั้งนี้
ก็ พยายามหาอยู่หลายๆคนหลายๆประเทศและญี่ปุ่นจีนหาหมดว่าเจ้าใครดีที่แบบเนี้ยเป็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จที่สามารถจะเป็นแรงบันดาลใจได้ พยายามแล้วไม่มีบางประเทศแบบญี่ปุ่นแบบขอให้ไปถ่ายที่เขาเขามีงบประมาณให้ด้วยเราก็พยายามหาไม่มีคนไทยอ่ะ ไม่มีเราก็เลยต้องนิชคุณเนี่ยเหมาะที่สุด ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ได้ก็คุยกันเป็นปีฮะเรามีการไปไปเจอที่บริษัท เจ วาย พี ก่อนเอาเอาเอาเวอร์ชั่นเดิมที่เอ็มบิลลี่เคยเล่นไปให้ดูไปให้ดูแล้วก็เขาจะทยอยเอาบทมาให้ดูเงี้ยพูดคุยกันแล้วก็พอพอเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้กำลังใจคน เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆที่คุณยินดีฮะ แบบว่าเออถ้าเป็นตรงนี้เหมือนกับว่าบทถึงแม้ไม่ได้เล่นเต็มเรื่องเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะ
ก็เริ่มฉายวันที่
สี่มิถุนายน
สี่มิถุนายนนะครับรอบเป็นรอบแรกนะฮะแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามผลงานของ ทรานส์ฟอร์เมชั่น ฟิล์ม แล้วก็ทางทีมพี่เอ็นแล้วก็น้องผู้กำกับ
ไปดูครับ
น้องใหม่นะครับเราไปดูแล้วก็นักแสดงด้วย
ไปดูครับ
ทั้งนักแสดงไทยนักแสดงเกาหลีและรวมนั้นนิชคุณด้วยเต็มที่กับงานนี้มาก
ครับ
นะครับอยากให้พวกเราไปดูกันนะครับ